สวัสดีค่ะ นุ่นชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนวันนี้นุ่นพาทุกคนมาดูมันนี้นะคะ อันนี้คือมัน ชื่อว่าเดี๋ยวนะคะ นางาอิโมะนะคะ เป็นมันชนิดหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนนี่คือลักษณะก็จะยาวๆนะคะ จริงๆ คือยาวเป็นวาเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ที่นุ่นซื้อมาเขาตัดแบ่งขายนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนเนื้อด้านในนะคะ อันนี้คือยังดิบอยู่นะคะ นุ่นจะเอาไปนึ่งนะคะ เวลานึ่งสุกแล้วนะคะ ทุกคนหรือว่าคือมันสุกแล้วอ่ะเนื้อมันจะร่วนซุยนะคะ แต่ว่าถ้าตอนที่ยังไม่ได้นึ่งนะคะ เวลาเราปอกเปลือกนะคะ มันก็จะเป็นยางยืดๆเหนียวๆนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้จะใหญ่หน่อย ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนุ่นนะคะ ฝากกดติดตามและกดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ